เพราะฉะนั้น ลักษณะของปัญญานั้นก็เลย เหมือนกับแสงสว่าง และก็เป็นผู้สูงสุดเลยนะ ปัญญานี่เป็นรัตนะ สิ่งมีค่า สูงสุดของคนในโลก เราไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียว แต่เกิดมีปัญญาขึ้นมาให้รู้ไว้เถอะว่า เราได้ รัตนะที่ประเสริฐสุด เช่นเราไม่รู้อะไรเลย สักอย่างเดียว หรือเราไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียวแต่ว่าเกิดมีปัญญารู้แค่คำเดียวนะว่า ขุมทรัพย์คือบุญย่อมให้สิ่งที่ต้องการทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายรู้แค่นี้ เรามีรัตนะ สิ่งที่มีค่าที่จะบรรดาประโยชน์สุขให้แก่ตัวเอง ได้เหนือกว่าคนอื่นเลยนะ ทีนี้พระเจ้าวิเทหราชตรัสถามว่าก็บัดนี้บัณฑิตนั้นอยู่ที่ไหน เสนกบัณฑิตทูลพยากรณ์ชี้ขาดราวกะเห็นด้วยทิพจักษุแหม เหมือนกับมีตาทิพย์เพราะกำลังแห่งการศึกษาของตนว่า ก็เรียนมามากเรียนมาใช้งานได้ด้วยนะ ก็บอกว่าวันนี้แหละบัณฑิตนั้นจากปฏิสนธิหรือจากคลอดจากครรภ์มารดาเอารู้ว่าเลย นะว่าการฝันของพระเจ้าวิเทหราชนั่นแหละ เป็นจริงแล้วในวันนี้ พระราชาทรงรำลึกถึงคำแห่งเสนกบัณฑิตนั้นจำเดิมแต่นั้นมาก็นึกจำไว้เลยว่า บัณฑิต ที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแล้วในวัน ที่พระองค์ฝันนั่นแหละ ก็บ้านทั้งสี่คือบ้านชื่อทักขินยวะมัชฌคามหนึ่ง ก็บ้านที่อยู่ทาง ทิศทักษิณนะปัจฉิม ยวมัชฌคาม ทางทิศตะวันตกอุตรยวมัชฌคามก็ทิศเหนือหนึ่งปาจีนยวมัชฌคามทิศตะวันออกหนึ่งมีอยู่ ที่ประตูทั้งสี่แห่งกรุงมิถิลา ในบ้านทั้งสี่นั้นก็มีเศรษฐีชื่อสิริวัฒกะอยู่ในบ้านชื่อปาจินยวมัชฌคาม บ้านทางทิศตะวันออก ภรรยาของเศรษฐีนั้นชื่อสุมนาเทวี วันนั้นพระมหาสัตว์จุติคือตายจากดาวดึงส์พิภพถือปฏิสนธิในครรภ์แห่งนางสุมนาเทวี ในเวลาที่พระราชาทรงพระสุบิน เทพบุตรอีก1,001ตายจากดาวดึงส์พิภพ ถือปฏิสนธิในตระกูลแห่งเศรษฐีใหญ่น้อยในบ้านนั้นนั่นเอง ฝ่ายนางสุมนาเทวีคลอดบุตรมี ผิวพรรณดุจทองคำโดยการล่วงมาได้10 เดือน อยู่มาในท้องแม่อีก10 เดือนแต่ไม่ได้เกิดคนเดียวนะ มีบริวารเป็นเทพบุตรมาเกิดอีก 1,000 คนมีบุญเนี่ยเขาก็ต้องมีบริวารซึ่ง ทำบุญมาร่วมกัน เป็นเรื่องปกตินะ คน ที่ มีบริวารเนี่ยก็แสดงว่าเป็นผู้ที่ เกื้อกูลบุคคลอื่น อยู่เสมอเสมอ ขณะนั้นท้าวสักกะเทวราชทอดพระเนตรดูมนุษยโลกทรงทราบว่าพระมหาสัตว์คลอด จากครรภ์มารดาทรงคิดว่า ควรที่เราจะกระทำพระพุทธางกูรคือหน่อเนื้อ เชื้อสายพระพุทธเจ้านี้ให้ปรากฏในโลกทั้งเทวโลก ต้องให้คนเขารู้ ว่าบุคคลที่เป็น สุดยอดของที่พึ่งได้เกิดขึ้นแล้ว ท้าวสักกะนี่ก็ฉลาดนะ จึงเสด็จมาด้วยอาทิสมานกายกายที่ไม่มีใครเห็นนะ ไม่มีใครเห็นตัวพระองค์ในเวลาที่พระมหาสัตว์คลอดจากครรภ์มารดา แล้วก็วางแท่งโอสถแท่งยาแท่งหนึ่ง นะไม่รู้ว่า วัคซีน กันโควิดบ้างหรือเปล่านะ แท่งหนึ่งที่หัตถ์แห่งพระมหาสัตว์นั้น เป็นยาทิพยา ของพระอินทร์ ซึ่งต้องได้กับคนมีบุญเท่านั้นนะแล้วเสด็จกลับไปยังทิพยวิมานแห่งตนทีเดียว พระมหาสัตว์ก็รับแท่งโอสถนั้นกำไว้ อันนี้เป็นเรื่อง สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าชีวิตของสัตว์โลกนี้มันมีทุกข์ ประจำตัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พยาธิปิทุกขา พยาธิปิทุกโข เราได้ อัตภาพมานี่ โรคมันเข้ามาทันทีเลยก็คือตัวของอัตภาพนั่นแหละมันเบียดเบียนตัวมันเองก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเกิดเพื่อมันจะทำลายตัวมันเองเบียดเบียนตัวมันเองนะ จึงเรียกว่าเป็น ทุกขสัตว์นะ ไม่ได้เกิดมาแล้วก็มีความสุขอะไรจริงจังอะไรหรอก ก็เมื่อพระมหาสัตว์คลอดจากครรภ์นั้นความทุกข์ไม่ได้มีแก่มารดาแม้สักหน่อยหนึ่งก็โดยอานุภาพบุญอีกนั่นแหละ เราอยากจะมีอะไรที่ช่วยเหลือเกื้อกูลตัวเองและผู้อื่นไม่มีอะไรดีกว่าสั่งสมบุญไว้เถอะเพราะว่าวิบากผลสุขงอมของบุญมันให้ สิ่งที่น่า ได้ น่าชื่นชมพอใจทั้งนั้นแหละ การคลอดก็ง่ายคลายน้ำออกจากที่กรองน้ำเขาเรียกว่าธรรมกรกฉะนั้น นางสุพนาเทวีก็ได้เห็นแท่งโอสถในมือของบุตรจึงถามว่าลูกได้อะไรมา เกิดมาก็มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยนะ ไม่ได้เกิดมาตัวเปล่าอย่างมนุษย์ทั้งหลายนะ ที่เขาชอบบอกว่า เมื่อเจ้า มาพาอะไรมาด้วยเล่า เจ้าก็มา ตัวเปล่า ไม่ได้มามีอะไรติดมาแต่ว่าพระโพธิสัตว์มี บุญ วิเศษเลยนะคือแท่งยา ติดมา มารดาถามว่าลูกได้อะไรมาลูกนั้น บุตรนั้นก็ตอบมารดาว่าโอสถจ้ะแม่ พูดได้เลยด้วย ได้ยามาแม่ น่าจะมี อะไร มากกว่าแบบที่คนสมัยนี้ต้องการนะ คนสมัยนี้อาจจะไม่ได้ต้องการยานะอาจจะต้องการ อะไรดีอะทองคำ หรือว่าเพชร หรือว่า เงินนะเงินตราคนสมัยนี้เขานับถือ สิ่งเหล่านี้ว่ามันมีค่ามาก ซึ่งจริงๆแล้วมันมีภัยมากนะ มันไม่ได้มีค่ามากอะไรตามความคิดโง่ๆของพวกเราหรอกมันมีภัย ไอ้เงินเนี่ยไม่เชื่อ เราก็ลองเอาเงินมาไว้ที่ตัวเราอยู่ ดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นเอาเงินมากๆเลยมา ห้อมล้อมตัวเอง นอนบนกองเงินนั่งบนกองเงินก็ได้ อะไรจะเกิดขึ้นนะ อาจจะนึกว่าเรา ร่ำรวยเหนือกว่าคนอื่นใช่ ร่ำรวยความโลภ ร่ำรวย ความถือดีความถือตัว อาจจะร่ำรวยความตระหนี่มากกว่าคนอื่นก็ได้ และที่สำคัญคุณจะได้ภัย อีก5อย่างมาฟรีๆเลยไม่ต้องไปเที่ยวแสวงหาที่ไหน เห็นก็พูดว่าของฟรีไม่มีในโลกใช่ไหมมี ของฟรีมีในโลกเยอะแยะมันฟรีทั้งนั้นนะแก่เจ็บตายโลภโกรธหลงริษยาตนีและก็ภัย5อย่างคือ น้ำท่วมไฟไหม้โจรปล้น พระราชาหรือคนมีอำนาจมาริบทายาทเร็วๆมา แย่งชิงไปไม่เชื่อก็ ลองหาทรัพย์เอาไว้ให้มากๆ แล้วก็จะรู้ว่าคุณจะมีภัยมากแต่ถ้าคุณมีปัญญามากเนี่ยกำจัดภัยได้มากหรือหมดสิ้นเลย บุตรคือ มโหสถเนี่ยก็ตอบมารดาว่าโอสถเจ้าแม่และวางทิพยโอสถในมือมารดากล่าวว่าข้าแต่แม่แม่จงให้โอสถนี้แก่เหล่าคนเจ็บป่วย ด้วยความเจ็บป่วยอย่างใดอย่างหนึ่ง อันนี้มาด้วยวิบากบุญนะ ถ้าสมมุติว่าเราเกิดอยากจะเป็นอย่างนี้บ้างทำได้ไหม ก็น่าจะได้ทำบุญทุกอย่างก็อธิษฐานว่า เมื่อเราเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ก็ขอให้ ได้มียา วิเศษหรือทิพยโอสถติดมาในมือเรารักษาโรคได้ทุกโรคอย่างนี้ ต้องอาศัยบุญทั้งนั้นแหละ นางสุมนาเทวีมีความร่าเริงยินดีเป็นอย่างยิ่งโอ้ สุดยอดแห่ง ชีวิตเลยที่ได้ลูกแบบนี้นะ เกิดมาแล้ว ไม่ได้ ช่วยเหลือ แก่ตัวเองเท่านั้นยังสามารถ ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นได้ทันทีที่เกิดมาเลย นางจึงบอกแก่สิริวัฒกะเศรษฐีผู้สามีก็เศรษฐีนั้นป่วยเป็นโรคปวดศีรษะมา7 ปี ช่วยพ่อได้เลยนะ ก็มีความยินดีร่าเริงคิดว่ากุมารนี้เมื่อเกิดแต่ครรภ์มารดาก็ถือโอสถมา ทั้งพูดกับมารดาได้ในขณะที่เกิดนั่นเอง เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของบุญนะ ชีวิตก็เป็นเพียงความมหัศจรรย์ของบุญและความทารุณของบาป ไม่เชื่อเราก็ลองทำบาปให้มันหนักๆดู แล้วจะรู้ว่าผล ของบาปนั้นมันทารุณขนาดไหน เอาง่ายๆก็แล้วกัน ลอง ทำบาป ด้วยการพูดโกหก ตลอดไปนี่แหละตั้งแต่บัดนี้ไปเราจะพูดแต่คำไม่จริงแล้ววิบากอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราก็ลองพิสูจน์ดูนะ โอสถที่ผู้มีบุญเห็นปานนี้ให้จักมีอานุภาพมาก รู้ได้เลย นะว่า คนมีบุญมาเกิดแล้วมีทั้ง ยามารักษาโรคและยังพูดได้ซะอีก แล้วก็ไม่ได้พูดคำเพ้อเจ้ออะไรนะ กลับพูดว่าแม่จงให้โอสถนี้แก่เหล่าคนเจ็บป่วย ด้วยความเจ็บป่วยอย่างใดอย่างหนึ่ง เกิดมาเพื่ออนุเคราะห์โลกจริงๆพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีพระโพธิสัตว์ก็ดี คนฉลาดทั้งหลายเกิดขึ้นมาเพื่ออนุเคราะห์โลก แต่คนพาลผู้ดำเนินชีวิตด้วยโลภโกรธหลงริษยาตนี ความเห็นผิดทั้งหลายเกิดมาเพื่อทำความพินาศชิบหายภัยทุกข์ อุปสรรคอุปัทวะทั้งปวง ให้แก่ตัวเองและชาวโลกเท่านั้น เรา เป็นคนพาล หรือเปล่า ไอ้คนพาลที่แสบที่สุดก็คือคนพาลที่เห็นว่าตัวเองเป็นบัณฑิตนะ นี่แสบที่สุด เมื่อคิดชะนี้แล้วท่านเศรษฐีจึงถือโอสถนั้นฝนที่หินบดแล้วเอาโอสถหน่อยหนึ่งทาที่หน้าผาก โรคปวดศีรษะที่เป็นมา7 ปีก็หายไป น่าจะเอามา แบ่ง ทำเป็น ยาใส่น้ำทาให้คนทั้งโลกเนี่ยมันปวดหัวกันทั้งโลกอะสมัยนี้ ทำไมอะ มันมีแต่เรื่อง ที่คนพาล ทำ ทุกภัยอันตรายให้แก่กัน แค่ได้ยินเสียงคนพาลพูดปวดหัวแล้วนะ มันพูดอะไรอะ ต้องฆ่ามัน เอา ประโยชน์ของเรามา มันไม่ใช่พวกเรานี่มันจะพูดอยู่แค่ได้ยินก็ปวดกะโหลกแล้ว ดุดน้ำหายไปจากใบบัวฉะนั้นใบบัวมีน้ำโดนแสงแดด ก็หายไป ท่านเศรษฐีนั้นมีความดีใจว่าโอสถมีอานุภาพมาก เรื่องพระมหาสัตว์ถือโอสถมาก็ปรากฏไปในที่ทั้งปวง ถ้าสมัยนี้ก็น่าจะ ออกข่าว อะไร ออกข่าว ที่ ทำให้คนทั้งหลายต้องมานั่งฟังกันนะ Talk of the Town อะไรแบบนั้น บรรดาผู้เจ็บป่วยทั้งปวงนั้นพากันมาบ้านท่านเศรษฐีขอยา ไม่ต้องไปหาหมอแล้วไม่ต้องไปโรงพยาบาลแล้ว ฝ่ายท่านเศรษฐีก็ถือเอาโอสถหน่อยหนึ่งฝนที่หินบดละลายน้ำให้แก่คนทั้งปวง เพียงเอาทิพยโอสถทาสรีระเท่านั้นความเจ็บป่วยทั้งปวงก็สงบ มนุษย์ทั้งหลายได้ความสุขแล้วก็สรรเสริญว่าโอสถ ในเรือนท่านสิริวัฒกะเศรษฐีมีอานุภาพมากแล้วหลีกไปนี่ โรคอะไรที่ โอสถทิพย์รักษาไม่หาย ก็น่าจะเป็นชิคัจฉาปรมาโรคาโรคหิวนะ ความจริงมันมี อีก5โรคอะหิวบ้างกระหายบ้างเย็นบ้างร้อนบ้างปวดอุจจาระปัสสาวะนะ ในวันตั้งชื่อพระมหาสัตว์ท่านมหาเศรษฐีก็คิดว่าเราไม่ต้องการชื่อบรรพบุรุษมีปู่เป็นต้นมาเป็นชื่อบุตรของเราส่วนใหญ่ก็จะเอาชื่อ บรรพบุรุษมาตั้งนะ ก็ถือว่า จะได้รู้ว่าเราเป็นลูกใครอะไรอย่างนั้นนะ บุตรของเราจงชื่อโอสถนี่ เอาชื่อ ที่มาจาก ความจริงของเขาอะคือนิมิตเครื่องหมายเขาก็มียาติดมือมานี่ เพราะเมื่อเขาเกิดถือโอสถมาด้วยตั้งแต่นั้นมาจึงชื่อพระมหาสัตว์นั้นว่ามโหสถกุมาร ผู้มี ยา อันยิ่งใหญ่ กุมารผู้มียายิ่งใหญ่ เรามีอะไรยิ่งใหญ่บ้างในตัวพวกเรา ตัณหายิ่งใหญ่ นะพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ โลกพล่องเป็นนิดไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสตัณหาเราก็ กลางไปทั่ว นะเรามีตัณหามากกว่าใคร มีมานะความทะนงยิ่งมากกว่าใครมีอวิชชามากกว่าใครโอ้ เป็นเรื่องน่าเศร้านะ เพราะอาศัยคำเกิดขึ้นว่าโอสถนี้มีคุณมากนี่คำอันนี้มาตั้งชื่อมหา ก็ มากนั่นแหละมันมีอะไรมาก ยามันก็ต้อง เกี่ยวกับคุณสมบัติรักษาโรคได้ มากนั่นเองโอสถนี้มีคุณมาก ด้วยประการฉะนี้ลำดับนั้นท่านเศรษฐีได้มีความคิดว่าบุตรของเรามีบุญมากจะไม่เกิดคนเดียวเท่านั้นโอ้ฉลาดเนาะ คนมีบุญเนี่ย ต้องมีบริวาร ทารกทั้งหลายที่เกิดพร้อมกับบุตรของเรานี้จะพึงมีจึงให้ตรวจตราดู ก็ได้ข่าวพบทารกเกิดในวันเดียวกัน 1,000 คน อาตมาได้ไป ที่ป่าช้า จังหวัด ลำปางนะ อำเภอเมือง ชื่อป่าช้าร่องสามดวงนะ เดินไปดูอ้าว มีคนเกิด วันเดียวปีเดียวเดือนเดียวกับอาตมาฝังอยู่ ในป่าช้านั้นซะแล้ว ทำไมเกิดวันเดียวกันทำไมไม่ มาตายพร้อมๆกันนะแต่ตายซะก่อนอีก บอกเป็นเรื่อง น่าสลดสังเวชเหมือนกัน เกิดอาจจะวันเดียวกัน แต่ทำไมไม่ตายวันเดียวกัน ระหว่างที่ยังไม่ตายก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ลองพิจารณาดูเถิดว่า นี่มันเป็นด้วยอานุภาพของอะไร ก็ด้วยกรรมนั่นเอง สำหรับ สิ่งที่จะทำให้สัตว์โลกแตกต่างกันนะมันไม่ได้มี สิ่งใดเหนือไปกว่ากรรมที่เขาทำนั่นเลย ทำไม อาตมาไม่เหมือนใครเลยและท่านทั้งหลายก็ไม่เหมือนใครเลยก็กรรมนั่นแหละ แต่บางครั้งก็อาจจะเหมือนกันได้บ้างเมื่อไปทำกรรมคล้ายกัน นะ เพราะฉะนั้นจึงให้เครื่องประดับแก่กุมารทั้งหมดและให้นางนม 1,000 คน ให้ทำมงคลแก่ทารกเหล่านั้นโอ้เศรษฐีนี่ใจบุญเนาะ บริจาคอะไรดีๆให้กับลูกคนอื่นพร้อมกับพระโพธิสัตว์ที่เดียว ด้วยคิดว่าทารกเหล่านี้จะเป็นผู้ปฏิบัติบำรุงบุตรของเราโอ้ หวังว่า เขาจะมาบำรุงบุตรแต่จริงๆแล้วมัน ไปหวังไม่ได้หรอกใครก็ตามจะมาช่วยเรา นอกจากบุญของเรานะ บารมีของเรานะ อริยทรัพย์ของเราจำใส่ จิตใจไว้เสมอ จำใส่สัญญาที่ไม่เที่ยงนะจำไว้เสมอนะ ต้องตนพึ่งตนนะ ตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย ตนแหละนี่อันนี้ตนอันแรกเนี่ย หมายถึง บุญบารมีกุศลทั้งหลายตนหลังเนี่ยหมายถึง จิตใจ หรือ สิ่งที่สมมุติว่าเป็นอัตภาพก็คือเอาจิตนั่นแหละจิตนั่นแหละมันสำคัญกายไม่ค่อยสำคัญหรอก ตนแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน บุญนั่นแหละมันเป็นที่พึ่งแห่งชีวิตทุกชีวิตเลย ก็ ตัวอย่างก็มโหสถนี่แหละ นางนมทั้งหลายก็ตกแต่งทารกแล้วนำมาบำเรอพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์เล่นอยู่ด้วยทารกเหล่านั้นเจริญวัยเมื่อมีอายุได้7 ขวบ มีรูปงามราวกับรูปเปรียบด้วยทองคำ ก็บุญอีกนั่นแหละทำให้ รูปหล่อหรือว่ารูปสวยเด็กๆนี่ น่ารักนะ โดยเฉพาะ เด็กที่มีบุญมาเนี่ยมันน่ารักเป็นพิเศษ เห็นแล้วก็ มีความรู้สึก เลื่อมใสชอบใจอยากจะเข้ามาอุ้มอยากจะเอาของเขิงอะไรมาให้แบบนั้นนะ เมื่อพระโพธิสัตว์เล่นอยู่กับทารกเหล่านั้นในท่ามกลาง หมู่บ้านนั้นนะ เมื่อช้างเป็นต้นมาสนามที่เล่นก็เสียหายโอ้สมัยก่อนเขาไปไหนมาไหนด้วยช้าง ช้างมันก็มาเหยียบเอาสถานที่เป็นสนามเด็กเล่นนั่นแหละทารกทั้งหลายย่อมลำบากในเวลาเมื่อถูกลมและแดด วันหนึ่งเมื่อเขาเหล่านั้นกำลังเล่นกันอยู่มหาเมฆตั้งขึ้น เมฆก้อนมหึมาตั้งขึ้น พระมหาสัตว์ผู้มีกำลังดุจช้างสารเห็นเมฆตั้งขึ้นก็วิ่งเข้าสู่ศาลาหลังหนึ่ง ฉลาด รู้ว่าฝนจะตก พวกทารกนอกนี้วิ่งตามไปทีหลังพระมหาสัตว์ก็เหยียบเท้าของกันและกันพลาดล้มลงถึงเข่าแตกขาแตกอะไร เป็นต้นนั่นแหละ ไม่ค่อยฉลาดวิ่งแย่งกันนะ พระโพธิสัตว์จึงคิดว่าควรทำศาลาเป็นที่เล่นในสถานที่นี้โพธิสัตว์ก็เห็นโอ้ เราเล่นลำบากเนาะ พอฝนมาก็ไม่มีที่จะเล่นก็เอาศาลา ให้เป็นที่เล่นดีกว่า เราทั้งหลายก็จะไม่ลำบากอย่างนี้เห็นเพื่อนๆ หกล้ม เข่าแตกแขนหักอะไรอย่างนี้ จึงแจ้งแก่ทารกเหล่านั้นว่าพวกเราจักลำบากด้วยลมฝนและแดดพวกเราก็จักสร้างศาลาหลังหนึ่งในที่นี้ ให้พอเป็นที่ยืนที่นั่งและที่นอนได้เธอทั้งหลายจงนำกหาปณะมาคนละ1กหาปณะ โอ้ทำไมฉลาดอย่างนี้เนาะอาตมา ก็ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นบ้าง เตะฟุตบอลบ้างอะไรต่ออะไรไม่เคยคิดอะไรได้อย่างนี้เลย คิดจะเล่นอย่างเดียวนะ ไม่เคยคิดเลยว่า มันมีภัยมีอันตรายในไอ้ที่เราเล่นอยู่นั่นแหละ ทารกเหล่านั้นก็กระทำตามนั้นพระมหาสัตว์ให้เรียกนายช่างใหญ่มากล่าวว่า ข้าแต่พ่อท่านจงสร้างศาลาในที่นี้ แล้วได้ให้กาปณะ 1,000 แก่เขาโอ้มากนะเนี่ย ก็น่าจะเป็นล้านนะ นายช่างใหญ่รับคำแล้วก็รับกาปณะ 1,000 แล้วปราบพื้นที่ให้เสมอขุดหลักตอออกแล้วขึงเชือกกะที่แน่ ก็ทำตามวิธีการใช่ไหมต้อง กะที่ก่อนว่าจะทำอะไรกว้างยาวเท่าไหนเนี่ยเป็นเรื่องแรกเลย เรียกว่าตีผังอะไรตีกรอบใช่ไหม แต่ว่าพระโพธิสัตว์นี่ ฉลาดกว่านายช่างใหญ่ เห็นวิธีขึงเชือกของนายช่างก็รู้แล้วว่าเอ๊ะ ไอ้นี่ ไม่ถูกต้องซะแล้วซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะ ไม่รู้ไปจบสถาปัตย์วิศวะอะไรมาจากไหน จริงๆแล้ว ก็จบมาด้วยปัญญาที่สั่งสมมานั่นแหละกำหนดเหตุผลได้ ว่าไอ้ทำแบบนี้นี่ เจ๊งแน่ๆนะ เมื่อจะบอกจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญท่านอย่าขึงเชือกอย่างนี้ จงขึงให้ดีไอ้ขึงอย่างนั้นนะมันแย่นะ นายช่างก็กล่าวว่านาย ข้าพเจ้าก็ขึงตามเหมาะสมแก่ศิลปะของตนอย่างอื่นนอกจากนี้ข้าพเจ้าไม่รู้เคยทำมาอย่างนี้ก็ขึงไปอย่างนี้แหละ อย่างอื่นทำไม่เป็น ความไม่รู้ มันทำให้ ไม่สามารถ จะรู้สิ่งที่ดีกว่า ตัวมันเองได้ตัวมันไม่รู้แล้วมันจะไปรู้อะไรที่จะดี ที่จะ ให้เกินมันคงทำไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเขาก็ตอบตามตรง พระมหาสัตว์กล่าวว่าแม้เพียงเท่านี้ก็ไม่รู้แล้วท่านจักรับทรัพย์ของพวกเราทำศาลาได้อย่างไรจงนำเชือกมาเราจะขึงให้ท่านอ้าว ตายไปแล้วเอาเงินไปแล้วก็ ยังต้อง มาสอนให้หรือมาเป็นช่างใหญ่ให้อีกก็มันไม่ค่อยจะเหมาะสม ให้นำเชือกมาแล้วก็ขึงเอง เชือกที่พระมหาสัตว์ขึง ได้เป็นประหนึ่งพระวิสุกรรมเทพบุตรขึง โอ้ไม่รู้เป็นยังไงนะอาตมาก็ไม่มีความรู้เรื่องช่าง แต่น่าจะ เป็นวิธีขึงที่ พระวิสุกรรมเทพบุตรเขาทำเหมือนกัน แต่นั้นพระมหาสัตว์ก็ได้กล่าวกับนายช่างว่าท่านสามารถ ขึงเชือกได้อย่างนี้ไหม นายช่างก็ยอมแพ้นะเขาก็ดีนะ เขาไม่เหมือนคนสมัยนี้รู้ก็บอกว่ารู้ไม่รู้ไม่ได้ก็บอกว่าไม่รู้ไม่ได้ ก็ตอบว่าไม่สามารถนาย พระโพธิสัตว์ถามว่าถ้าเช่นนั้นท่านสามารถทำตามความเห็นของเราได้ไหม ท่านจะ เป็นคนว่าง่ายนั่นแหละ เราบอก ทำอะไรก็ให้ทำได้ไหมล่ะพูดง่ายๆว่า เป็นครูของนายช่างใหญ่ซะเลย นายช่างก็บอกว่าสามารถนายทำได้ถ้าบอกมาแล้วก็พระมหาสัตว์ก็จัดปันที่ศาลาให้เป็นส่วนๆคือห้องสำหรับหญิงอนาถาคลอดบุตรห้องหนึ่งโอ้คิดถึง คนที่ลำบากที่สุดนะคนไม่มีที่พึ่งหญิงยากจน เขาจะได้คลอดสบายเป็นโรงพยาบาลไปเลยนะ ห้องสำหรับสมณพราหมณ์ผู้อาคันตุกะมาพักห้องหนึ่ง ก็จะมีนักบวชเดินทางไกลมา จะได้หลบลม <coughs> ร้อนลมแดดอะไรก็พักซะห้องหนึ่ง ห้องสำหรับคฤหัสถ์ผู้อาคันตุกะ คิดสำหรับผู้มาเยือนก่อนนะ มาพักห้องหนึ่ง ห้องสำหรับเก็บสินค้าของพวกพ่อค้าผู้อาคันตุกะมาพักห้องหนึ่งสมัยนั้นก็คงจะมีบุคคลเหล่านี้เดินทางมาเป็นปกตินะ พวกหญิง อนาถามีท้องสมณพราหมณ์คฤหัสถ์พ่อค้า ทำห้องเหล่านั้นทั้งหมดให้มีประตูทางหน้ามุข ต้องมีทางเข้าอย่าให้ปะปนกัน แล้วก็ให้ทำสนามเล่นให้ทำศาลนะที่วินิจฉัยที่ตัดสินคดีมันต้องมีเรื่อง สมัยนู้น เรื่อง ของคนที่มันทะเลาะวิวาทส่วนใหญ่ก็เรื่องทรัพย์ทั้งนั้นนะ เกิดมาแล้วก็มาแย่งชิงทรัพย์กัน แล้วได้อะไรไป คุณก็ได้การเป็นเวรไปนะ แม้โรงธรรมอย่างนั้นอย่างนั้น สถานที่แสดงธรรมด้วยนะ เมื่อศาลาแล้วเสร็จโดยวันเล็กน้อย คือไม่กี่วันนะก็ให้เรียก ช่างเขียนมาเขียนให้น่ารื่นรม มันโล่งๆโปร่งๆมันไม่ค่อย สวยงามเอา มีภาพให้ดูชมได้ดีกว่าก็น่าคิดเหมือนกันว่า เขียนภาพอะไรแต่คงไม่ใช่ เขียนภาพบ้าๆบอๆแบบพวกเรา ให้มีจิตรกรรม กว้างขวางโดยตนสั่งเอง ก็คงจะเป็นภาพที่ ต้องให้ปัญญานะ เขียนภาพไม่ใช่สวยงามอย่างเดียวต้องให้คนเกิดปัญญา